แก่มันก็สิบ่ได้
เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ไอ้รถออกเลยท่านี่ ท่านี่ไอ้รถออก อีนั่นนี่เป็นลูกว่า โอ้สุดยอดมากเลยนะครับ มิตรพจน์แอลดีๆ รีแลกซ์ไหมครับรู้สึกรีแลกซ์ไหม รู้สึกเปิดปล่อยไหมครับ ลาแต่คือจะเข้าบอกเคยอยู่น้ำกันเนาะลาเนาะ ก็ พอเย็นนี้เดนเซอร์จะขอเจาะไหมนะคะ ขอเจาะไม่หน่อยค่ะ ขอเจาะไม่หน่อย
จอไม่หน่อยกูเลยขอจอพี่นี่
นักบัว
มันโมเมนต์อันธรรมดาได้เนี่ยอีนั่งสาวสองอีเกเล่แม่นบ่ล่ะ อีนั่งเอกนั่งเอกป๊อปปี้นั่งเอกออน อีนี่สาวสองอีนี่นั่งกุกไก่ อีนี่อีน้องนกนั่งเอกอีนี่อีน้องนกอ่ะอีน้องอ่อนั่งเอก โอเคไหม อะไรอีน้องจูนอีนี่มันบอกซื้อหรอกมันบ่อยบอกซื้ออีนั่งเนี่ย แม่นอีนั่งน่ะบ่อยบอกซื้อสิเฮ้ยจังไหนตาตาโอ้ยถูกแล้วโอ้ยบอกแล้วอันนั้นสาวสอง แม่น
ตาตาเอวดีดีคือจะสิได้เมียหลายอยู่ที่ผมว่า
อันนั้นเปเปอร์สาวสองน่ะ ม้วนนี่มันเซนี่เบิร์ดเนี่ยจากนี้มันเซนี่สาวสองสามคน
เดี๋ยวที่ไปใส่มานี่มันนี่ว่าเอาราคารถน่ะขึ้นมา
เอาแนวบัดนี้พ่อ
ขึ้นมาพี่ เอ๊ะคือร้อยมุ่นเขียนยางไปยางมากไปเปิดตั้งแต่นกกิน อ่ะตั้งแต่นกกินแซ่บเจาะให้ลูกเบิ้ง ขอค่ารถ30,000ถ้าว่าเจาะให้เบิ้ง
ทำไมเป็นอย่างนี้ลูก
ไม่เอาครับพ่อ
จอคือจอจะไหนล่ะ
เจาะจะไหนก็ได้ให้มันเป็นตะเบิ้ง
เอาเสียงมากกระนาเอามีดมาเอาสิจอ
อ่ะ จะไหนก็ได้เอาบอกมากมากไปใส่มากไปใส่เนี่ย
เอิ้น
พระเอกกรุงศรีเอกอะมากวงศิลป์ อยู่ไหน
แมน
มากวงศิลป์มันนี่นะบากันนะมากวงศิลป์น่ะ
เออ
อันนี้ก็ย่างเปิดตะฝาหมอแล้วกินยุ่งยางเครื่องอยู่กันได
เรียกมาละเอิ้นมา
มานี่มานี่ เกินตะมาก็ไม่ได้เกินซีนะ
เอาเป็นเขาบอกซี
เราเป็นตะเบิ้ง
เอาเอ๊ะ
แม่ครับ
เอา
ปั๊บพอตะวันน้องๆแดนเซอร์นี่คือสุดยอดมากโดยเฉพาะน้องคนนี้นะครับ มาดิ
ไข่
ไอ้รู้ว่าตัวมักซ่าดิ ปัญญามันย่ำเดาแม่น้องเคลียร์ดีแท้
แม่ นางเอกออนนางเอกออน
เนี่ย เอาไหม
ออน
เคยถึงเจาะเคยถึงเจาะเคยถึงเจาะเจาะเจาะเคยถึงเจาะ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 
เฮ้เฮ้ ออน เฮ็ดได้ล่ะแต่ว่าไม่เอาลิ้นออกมาน้ำถอ
จังสั่นเหรอพ่อ ไม่เป็นเราเล่นนี่